ป้าอย่าเพิ่งหลอกเรานะ อย่าเพิ่งหลอกกันนะ เข้าใจไหมป้า อย่าหลอกนะ แต่จริงๆก็รอให้หลอกอยู่แหละ หลอกยังไงอิราชัยมาเซ ทำไมผมถึงเปิดด้วยภาษาญี่ปุ่น เพราะตอนนี้เราอยู่กันใน Kyoto Anomaly ครับผม นี่คือเกมจับผิดผี มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าที่เกียวโตแห่งนี้นะครับ เกียวโตนะทุกคนไม่ใช่โตเกียว เพราะถ้าโตเกียวมันจะอร่อย แต่มันลองซิว่าญี่ปุ่นมันจะน่ากลัวแค่ไหนเชียว ก็แค่มีแมวเองครับ โอ้โห มันไม่เห็นน่ากลัวนะฮะ มีแมวแล้วก็มีใครวะน่าสวัสดีครับ เออ พอดีว่าเวลาเราชวนคุยเนี่ย คุณจะควรจะต้องยืนคุยกับผมดีๆนะครับ ไม่ใช่ที่แบบมามาผลักผมแบบนี้นะครับ เพราะถ้าคุณผลักแบบนี้ผมมีประโยชน์นะ เรากินผักแล้วมันมีประโยชน์ โอ้ จริงเหรอคะ เสียงคุณแปลกๆอะเนี่ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามีภาษาไทยด้วยทุกคน อันนี้ภาษาไทยเหรอ อ๋อ ข้างหน้าอีกแปดร้อยเมตรมีโฮคันจิ คืออะไร มาครับ เราจะต้องจำก่อนว่ามันมีอะไรที่ดูปกติบ้างนะครับ รอบหน้าเราค่อยมาดูว่าอันไหนไม่ปกติ แมวหนึ่งตัวครับ แมวตัวสีขาว ธงนี้ธงสีเขียว ร่มสีแดง ตรงนี้ครับ โอ้โห ในไหนี้ อื้อหือ แกงพะแนง เฮ้ย เฮ้ย เดิน เดินไม่ตรง เดินไม่ตรง เอ้ย เดิน เดินตะแคง ไหนๆก็มาวัดญี่ปุ่นแล้วครับ มาสักการะซะหน่อย ทำบุญเหมือนจะไม่ทำงาน เหมือนจะต้องการอะไรบางอย่างนะครับ ผมว่าต้องการเหรียญ โอ้โห แล้วมันมีอะไรให้จำเยอะเลยทุกคน แล้วมันจำได้ปะเนี่ย โอ้โห ภาษาญี่ปุ่นนี้ผมเก่งซะด้วยดิ มิตซูบิชิ ฮาตาริ เนี่ย โตชิบะ นารูโตะ โดเรมอนเนี่ย เออ ได้อยู่ เออ จะจำหมดไหมเนี่ย ทุกคนช่วยจำด้วยนะ ถ้าผมทายผิดนี่แสดงว่าทุกคนไม่ช่วยนะ เดี๋ยวขวาเลย เพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีแล้วว่าไปขวา ภารกิจขึ้นบอกว่าเลือกทางที่ถูกต้อง เลือกอะไรยังไม่เลือกอะไร อ๋อ แสดงว่าด้านขวาคือทางที่ถูกต้อง นี่ไงทุกคน เมื่อกี้ป้ายมันไม่ใช่เจ็ดร้อยเมตรครับ เป็นแปดร้อยเมตร แมว ตัวสีขาวเหมือนเดิม แล้วร้องอะไรร้องอะไรเมียว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ผมว่าผิดละ คุณป้านี่เดิน เดินเอียงเอียง เขาต้องหันกลับมา แล้วเขาต้องพูดว่า เอาซาลาเปาไหมจ๊ะ มีให้คลิกแมวด้วยเหรอเนี่ย โอเค แสดงว่าเป็นแมวปกติ ใครมันโทรมา ว่าไงดิม โอเคครับ เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ ผมเห็นแล้วเจ็ดร้อยเมตรนี่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างอื่นไม่น่าต้องดู เพราะไม่น่าปกติแล้ว ไม่น่าปกติตั้งแต่เพื่อนผมโทรมาแล้วเมื่อกี้ ผมด้วย ผมว่าวัดนี้มันก็ไม่มีคนมาเดินนะครับ แล้ว อื้อหือ แต่ว่าคนเพียบเลย เฮ้ย มองเราวะเนี่ย ผมว่าเกมนี้ไม่ได้น่ากลัวนะ ผม มัน มันไม่น่าหลอกเราหรอก ไม่น่ามีจัมป์สแกร์ครับ อื้อหือ ทุกคนดู ตาเขาแข็งมากครับ คนเพียบเลย แบบนี้ผมไม่อยู่แล้วครับ ปล่อยให้พวกเขาอยู่กันเองนะฮะ เราขอไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เอาวิ่งได้ด้วยเหรอ เกมนี้เพิ่งรู้ อ๋อ นี่ไงมันมีป้าย โอ้โห เราไม่อ่าน เนี่ยมันเขียนว่าอะไรนะ มิตซูบิชิ โอเค anomaly คือสิ่งผิดปกตินะครับ มาด้านซ้าย ปั๊บ เรียบร้อย อ๋อ ก็คือ <laughs> อ๋อ คือ คือป้ายเนี้ยปกติอยู่แล้วมันต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเลขมันเปลี่ยนแสดงว่าเรามาถูก อ๋อ เราไปดูผิดเมื่อกี้ โอ้โห คุณป้า คุณป้าว่าไงครับ อ๋อ อิราชัยมาเซ สวัสดีนะ เรามาตรวจเช็คครับรอบนี้ เพราะเราไม่รู้นะว่าอะไรผิดปกติ ขออนุญาตเช็คอาการนะครับ ติดติด อืม หัวใจเต้นปกตินะครับ ถือว่าสุขภาพแข็งแรง เฮ้ย อันนี้มันมีหรือเปล่าเนี่ย ก่อนหน้านี้ อันนี้น่าจะเป็นเทพหรือว่าหลุมศพ ไม่แน่ใจครับผม แต่ว่าถ้าหันเราหันซ้ายนี่ปั๊บ ปุ๊บ เฮ้ย ปกติว่ะ เฮ้ย ไม่แน่ว่ารอบนี้อาจจะปกติครับผม เพราะว่ารอบเมื่อกี้ไม่ปกติแล้ว ผมว่ามันปกตินะทุกคน ใช่ไหม ทุกคนว่าไง อ๋อ ใช่เหรอ ไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย น่าจะปกติครับด้านขวาไป ถ้าถูกเนี่ยเลขจะต้องเป็นห้าร้อยใช่ครับผมสงสัยเกมเร็ว ไหนแมวร้องไง เสียงเหมือนเดิมครับผมจำได้ อันนี้มันเป็นโน้ต A flat A flat มั่วนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอันนี้ จังหวะที่เราหันหลังไปเขาเขาเต้นหรือเปล่า ดูปกติอีกแล้วทุกคน นี่ไง นี่ไงที่ไม่ปกติเนี่ย ตู้เนี่ยเหมือนว่าจะต้องใช้เหรียญ แล้วเราไม่ค่อยเหรียญด้วยดิแบบเวลาเราไปเหรียญเราก็โดด เราไม่ค่อยตั้งใจเหรียญนะผมว่าเราต้องหาเหรียญก่อนทุกคนเพื่อความมันหาก่อนหาก่อนอุ๊นี่ไงทุกคนเจอเหรียญแล้วอดถามป้าเลยโอ้โหอดเล่นมุกเลย ไม่เน้นเล่นเกมเน้นเล่นมุกป้าใส่เหรียญเออโมชิโมชิมีใครที่จะช่วยผมได้ไหม
คุณมีพัสดุตกค้าง
<coughs> ในเกมยังเจออยู่เหรอโอเคแบบนี้ผิดปกติแน่นอนครับผมเพราะว่ามีตู้โทรศัพท์นะครับมาแล้วครับมาที่สี่ร้อยแล้วเราอีกนิดเดียวอีกประมาณสามร้อยเมตรหรือว่าเราจะถูกหมดจนจบเกม อ่ะแมวร้องเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเห่าโบ๊เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้แล้วโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมคุณป้าเหมือนเดิมไหมครับคุณป้าหน้าขาวเหมือนเดิมนะครับนี่ใช้แป้งยี่ห้ออะไรฮะดิฉันใช้แป้งยี่ห้อเออโคโดโมะอะค่ะดูแล้วนะครับน่าจะปกติไปแบบเดินอย่างมั่นใจเลขอะไรสามร้อยไม่มีอะไรรอบนี้ก็น่าจะปกติเปล่าป้าอย่าเพิ่งหลอกเรานะอย่าเพิ่งหลอกกันนะเข้าใจไหมป้าอย่าหลอกนะแต่จริงๆก็รอให้หลอกอยู่แหละหลอกยังอะ ยังเหรอสงสัยไม่ใช่รอบนี้ครับน่าจะเป็นรอบหน้ามีแบบวิ่งตามปะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราเดาเดามั่วมาถูกหรือว่าหรือเราสายตาดีตามสถิติแล้วมันไม่น่าปกตินะทุกคนผมดูเลยว่าแบบก้อนหินเนี่ยครบถ้วนไหมเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่าหรือว่าเป็นวงกลมสิงเนี่ยร้องไงสิงเมียวเฮ้ยไม่ใช่ละสิงร้องเมียวเฮ้ยเกมมันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอมาครับปกติแน่นอนมาครับเราเดินทางมาที่สองร้อยเมตรกันแล้วมันต้องผิดปกติแล้วรอบนี้อุ้ยมีเหรียญตู้โทรศัพท์อย่าคิดว่าจะรอดพ้นสายตาอันเฉียบคมไปได้คมเลยนะผมจำได้ว่ารูปตรงนี้นะครับไม่ใช่รูปนี้แน่นอนมันไม่มีรูปแปะแบบนี้ผมจำได้ แล้วนี่ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับหมอกก็เลยลงแบบนี้นะครับก็เป็นช่วงที่อากาศเย็นนะครับทุกคนอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยสงสัยผมจะจบเกมในรอบเดียวทุกคนโอเคงั้นเราจะมาจบเกมกันเท่านี้นะครับ จบแล้วเรียบร้อยมาถึงศาลเจ้าตอนเช้าก็เอาเป็นว่าจบเรียบร้อยนะครับไม่มีความน่ากลัวใดๆนะครับสำหรับ Kyoto Anomaly นะครับฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดติดตามถ้าคุณอยากดูคลิปต่อนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับซาโยนาระอุ้ยเสียงผี ไม่เน้นเล่นเกมเน้นเล่นมุก